DOCTEI Channel มาแล้วครับ
สวัสดีครับวันนี้พี่หมออยู่ในรถไฟสายฮารุกะไลน์นะครับ Hello Kitty ในตำนานนะครับ เรามาเที่ยวญี่ปุ่นกันนะครับ พาพี่แม็กมาเที่ยวนะครับ พี่แม็กจะไปจากกรุงเทพแล้วนะครับ พี่แม็กก็ต้องมาเที่ยวญี่ปุ่นแล้วเขาก็จะไปอยู่ต่างจังหวัดแล้ว
ทริปนี้เรามาเที่ยวกัน3คนนะครับ แต่เพื่อนอีกคนก็บินมาตั้งแต่เมื่อวานละ เรากำลังนั่งรถไฟไปหาเขากัน
ภารกิจของพี่หมอนะครับ จะมาซื้อ figure มาริโอนะครับ หรือของเล่นมาริโออะไรก็ได้นะครับ อันนี้มีภารกิจอะไรไหม
ไม่มีฮะมาพัก
ตอนนี้เราเจอตัวต้นเรื่องแล้วใช่ไหม โอเค เดี๋ยวเราเอากระเป๋าไปเก็บที่โรงแรมกันนะครับ แล้วเราจะออกไปเที่ยวกันแล้ว
โรงแรมยังไม่ให้เช็คอินนะครับ ดังนั้นก็ต้องไปทั้งชุดนี้แหละ กางเกงช้างเลย
เราออกเดินทางกันแล้วนะครับ สิ่งแรกที่พี่หมอต้องทำก็คือไปแก้บนนะ จะบอกว่าปีก่อนนู้นอะมาไหว้พระ แล้วก็แบบมีเรื่องไม่สบายใจ เราก็เลยแบบไปบนเขา เราบอกเขาว่าถ้ามันสำเร็จเนี่ย ปีหน้าจะกลับมาไหว้ท่านอีกเนาะปรากฏว่าวันรุ่งขึ้นเห็นผลเลยทำให้เราต้องกลับมาเที่ยวญี่ปุ่นอีกรอบนะ
นี่คือโปรแกรมทัวร์ของเราทำการบ้านมาอย่างดี
ตอนนี้นะครับเราถึงที่เมือง nara แล้วนะครับ เราจะมาดูกวางนะ nara นาราเดส
อะไรอะราธิวาสโกโลกอะ
ฮะ
ราธิวาสอะ
อะไรของมัน <laughs> โหไกด์เรานะครับ เท่อะ หมันไส้ ตอนนี้เดินชันขึ้นมาแล้วครับ เจอแล้ว first กวางของเรานะครับ แดดก็คือ จ้ามากนะครับ แต่ว่ามีลมแบบว่าชิลๆเอามาละตัวแรก มาละ เสื้อตัวนี้หาซื้อยากมากเลยใช่ไหมไว้ หาซื้อยากมาก <laughs> เสื้อคู่ก็ไม่บอก ในที่สุดก็ถึงแล้วนะครับ วัด Kofuku-ji นะครับ ที่หมอซื้อตัวเป็นตั๋วคอมไบซึ่งเป็นวัดที่เราเคยมาบนบานศาลกล่าวไว้ ข้างหลังนี้นะครับ ในฮอลล์ตรงนี้นะครับ เรียกว่า Eastern Golden Hall นะครับ เป็นจุดที่ผมเคยมาไหว้พระ ซึ่งข้างในเขาไม่ให้ถ่ายรูป เราอธิษฐานไว้แล้วมันก็เป็นจริง ปีนี้เราก็เลยกลับมาสักการะ แล้วก็ <laughs> จะขอมาอีกรอบ ขออย่างอื่นอีก ไหว้พระเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ รู้สึกดีมากที่ได้กลับมาเจอพระพุทธรูป รูปเดิมอีกครั้งจริงๆ รู้สึกได้ถึงแบบ บรรยากาศของวันนั้นน่ะ เอาจริงๆวันนั้นที่หมอเข้ามาเนี่ยไม่ได้ตั้งใจว่าจะมาขอพรเลยนะ แต่พอเราเดินเข้าไปเนี่ย เราสัมผัสได้ถึงแบบกลิ่นหอมของไม้ของธูปทำให้เรา รู้สึกอยากจะอธิษฐานอะไรสักอย่างหนึ่งนะเนาะ วันนี้เดินเข้ามาก็กลิ่นเหมือนเดิมเลย รู้สึกดีครับที่ได้กลับมาอีกครั้งหนึ่งตรงนี้นะครับสีแดงๆเรียกว่า Central Golden Hall นะครับ ข้างในจะเป็นพระพุทธรูปสีทองเนาะอย่างที่บอกว่าข้างในเขาไม่ให้ถ่ายรูป เราก็เลยเอาเป็นโบรชัวร์แล้วกัน แล้วเดี๋ยวไปดูข้างในกัน Golden Hall นะครับ สวยมาก เหลืออีกหนึ่งที่ National Treasure Hall ไป สวย
อาคาร Treasure Hall จะเป็นอาคารที่เก็บรักษาสมบัติแห่งชาติของญี่ปุ่นนะครับ น่าเสียดายที่เขาไม่ให้ถ่ายรูป
ทางเข้าวัดโตไดจินะครับตามทางเยอะมาก พวกนี้นะครับทิ้งระเบิดไว้ คนเขาเนี่ยเชื่อว่ากวางเป็นสัตว์ของเทพเจ้านะครับ เขาก็เลยแบบว่าเก็บไว้ดูแล วันนี้เป็นวันเสาร์นะครับ คนก็อย่างเยอะ อากาศเริ่มร้อนแล้วนะ โอ้อลังการมาก ร้อนปะ
ร้อนครับ แต่อากาศดี ลมเย็น
ชอน่า비빔밥은 맛있게 드세요. ผิดประเทศนะครับ เราอยู่ญี่ปุ่นนะ พูดภาษาเกาหลี วัดนี้ให้ถ่ายรูปได้ สวยมาก เก็บภาพความประทับใจไว้นะครับ ถ้าคุณลอดผ่านรูนี้เข้าไปได้นะครับ แล้วไปออกอีกฝั่งได้ พรที่ขอก็จะสำเร็จ เฮ้ย ตรงนี้กวางเยอะมากเลยอ่ะทุกคน
โหแต่มันเหม็นขี้ป้าขี้ใครเนี่ย
ขี้กวางไม่ใช่ขี้กู ครับร่องรอยที่โดนกวางงับตูดนะครับ ขาดเลยนะฮะ นี่นะครับ ขนมโมจิร้านดังเห็นไหมข้างหลังคนเยอะขนาดไหน เลยต้องซื้อมาลองนะ ว่ามันเป็นยังไงมั่ง นุ่มๆนะครับ แล้วก็ไส้เป็นแบบ ถั่วแดง แบบว่า ฮัจจ้าไอ้ไอ้ อร่อยขนาดนั้นเลยเหรอ เฉยๆ ตรงนี้
Q33. Please exit on the left.
ตอนนี้เรามาถึงที่ศาลเจ้ายาสกะแล้วนะครับ
ยาสกะ
แต่เขา ปิดแล้วนะครับคนข้างหลังนี้เขาบอกว่าให้เราเอากล้องสอดเข้าไปใต้ประตูเราจะเห็นมุมที่สวยงาม คุณไว้ก็จะมุดไปแล้วนะครับ เป็นไงมั่ง มุม ก็คือเป็น สิงโตอยู่ข้างในนะฮะ โอเค เก็บบรรยากาศ อันนี้คือการเที่ยวศาลเจ้าแบบใหม่แบบสับนะแม็ก ประตูปิด ฝั่งนี้ก็เห็นตานะครับ ดองกี้ใหญ่โตมาก เดี๋ยวเราจะเข้าไปซื้อของข้างในนะ เพราะว่าอยากได้ตุ๊กตามาริโอ เขาบอกว่าที่ญี่ปุ่นมันจะมี เมืองไทยมันไม่มี มีทั้งแถบเลย สุดเราก็เติมเต็มแล้วนะครับ มาเดิน Shinsaibashi นะครับ ก็จะมีแลนด์มาร์คข้างหลังก็คือ พี่แม็กนะครับ ไม่ใช่กุริโกะนะฮะตรงนี้นะตรงนี้นะ ทุกคนต้องมาทำท่ากุริโกะกัน กุริโกะ อร่อยนะ
ไปข้างล่างก็มี ทางซ้ายหลบนะเขาไม่ยอมหลบให้เราแน่เลย
อันนี้ขนมหน้าตาเป็นเหรียญ10 เยนนะครับ แต่ไม่10 เยนนะ50 เยน เฮ้ย50หรือ 500 500 เยน
500 เยน
<laughs> พูดผิด ยังไม่เจอชีส อันนั้นอะไรคัสตาร์ด
พาสต้าของหวาน
ของหวานนะครับ นี่ยังไม่เจอชีส ชีสอยู่ไหน โว้ <laughs> นี่ยังไม่เจอเลย รอคิวทาโกยากิกันอยู่นะครับ ทำไมต้องกินร้านเนี้ย เพราะว่า เดี๋ยวมาชิมดูซิว่ามันอร่อยจริงเปล่าทำไมคนมันต้องต่อคิวกันเยอะขนาดนี้ด้วย ภาพคุณน่าเขียน ร้อน ร้อนจริง อร่อยแต่ร้อนมาก
วันนี้เราเที่ยวกันแค่นี้ก่อน เพราะว่าพรุ่งนี้เราจะต้องตื่นมาแต่เช้าเพื่อไปเที่ยว unseen กัน สำหรับคืนนี้พี่หมอคีบตุ๊กตาได้หลายตัวก็ฟินสุดๆแล้วนะครับ จะรีบกลับโรงแรมไปนอน เพราะว่าพรุ่งนี้โปรแกรมไม่ธรรมดาแน่นอนครับ
อย่าลืม Subscribe ให้พี่หมอด้วยนะครับ